ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับใครที่กำลังมีคนเข้ามาแล้วรู้สึกลังเลสงสัยอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำนายให้ว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับเรา ก็ก่อนอื่นนะคะก็ตั้งจิตให้สงบก่อนประมาณ7วินาทีจากนั้นไปเลือก card นะคะซึ่งมีทั้งหมด4ใบเลือกไพ่ที่ดึงดูดท่านนะคะขอให้เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคน1 2 3 4 4ใบนี้นะคะ สำหรับท่านที่เลือกใบแรกนะคะนั่นหมายถึงเขามองว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีในสายตาเขานะคะเป็นสเปคเขาและอาจจะ เข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ของคนรักค่ะ สำหรับใบที่2นะคะ เขาชอบคุณเขาแล้วค่ะเขาหลงเสน่ห์คุณเขาแล้วและเขาอยากที่จะมีคุณเป็น เพื่อนที่รู้ใจอยากเป็นแฟนกับคุณนั่นเองนะคะสำหรับใบที่3นะคะเขารู้สึก อยากจะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยการเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีก่อนหลังจากนั้นอาจจะถ้าถูกใจนะคะหรือพัฒนาต่อเป็นคู่รักได้นะคะ สำหรับใบที่4นะคะเขารู้สึกสงสารแล้วก็เอ็นดูเป็นความรู้สึกที่กึ่งๆค่ะแต่อาจจะอยากเข้ามาทำความรู้จักนะคะเพื่อที่จะดูว่าสามารถที่จะพัฒนาต่อเป็นคู่รักได้หรือไม่นะคะ ค่ะถ้า ตรงไม่ตรงยังไงนะคะก็ คอมเมนต์บอกครูนุชด้วยนะคะอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะ